ต่อไปเป็นขั้นตอนที่สี่นะคะ ขั้นตอนที่สี่คือการปั๊ม หรือทางการแพทย์ที่เรียกว่า ซี พี อาร์ นะคะ ก่อนที่เราจะปั๊มหรือว่าช่วยเหลือคนไข้ที่หมดสติไม่หายใจเนี่ย เราต้องดูสิ่งแวดล้อมให้แน่ใจให้แน่ชัดก่อน ว่าเมื่อเราเข้าไปช่วยเขาแล้วเราต้องปลอดภัยนะคะครูจะยกตัวอย่างเช่น หากผู้ป่วยรายนี้ถูกไฟดูดกระแสไฟยังวิ่งอยู่ เราจะไม่เข้าไปช่วยเขา เราจะตัดกระแสไฟก่อนที่จะเข้าไปช่วยเขานะคะ ต่อไปเป็นการปั๊มหัวใจหรือการ ซี พี อาร์ ค่ะ การปั๊มหัวใจหรือการ ซี พี อาร์ ให้เรานั่ง ด้านข้างลำตัวของผู้ป่วยนะคะ แบ่งช่วงของลำตัวผู้ป่วยเป็นเส้นกากบาทค่ะ พอแบ่งเป็นกากบาทเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำมือทั้งสองมือประกบกันแบบนี้ค่ะ เราจะใช้ส้นมือ ส้นมือที่อยู่ด้านล่างนะคะ วางลงไปบริเวณกระดูกกึ่งกลางหน้าอกนะคะ ให้เราแยกเข่าออกนะคะ ข้อศอกตึง โน้มตัวลงไปข้างหน้า กดน้ำหนักจากหัวไหล่ลงไปที่ส้นมือนะคะ ลึก ห้าถึงหก เซน เวลานับนะคะ ให้นับ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งนะคะ ต่อนาที ครูจะยกตัวอย่างการนับนะคะ หนึ่ง และ สอง และ สาม และ สี่ และ ห้า และ หก และ เจ็ด และ แปด และ เก้า และ สิบ พอ สิบเอ็ด สิบสอง ไม่ต้องมีและแล้วนะคะ จะเป็น สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ขณะที่เราปั๊มหัวใจแรงของเราจะส่งจากหัวไหล่ลงไปที่ส้นมือ นักเรียนไม่ควรงอข้อศอก ถ้านักเรียนงอข้อศอก การปั๊มของนักเรียนจะไม่มีประสิทธิภาพ จะเป็นแบบนี้ค่ะ หนึ่งและ สองและ สามและ สี่และ ห้า การกดลงไปจะได้ไม่ถึง ห้าถึงหก เซนนะคะ ดังนั้นขณะที่ปั๊มหัวใจลงไปนะคะ ให้ข้อศอกตึงโน้มตัวลงไปข้างหน้า ใช้แรงนะคะ จากหัวไหล่ลงไปที่ส้นมือนะ หนึ่งและ สองและ สามและ สี่และ ห้าและ หกและ เจ็ดและ แปดและ เก้าและ สิบ แบบนี้ค่ะ